สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นลายเบสิกนะคะ แบบนี้ เป็นดอกบัวตูมนะคะ แบบง่ายๆนะคะ แบบนี้เลย เพื่อนๆสามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เราจะทำริบบิ้นนะคะ เหลือไว้ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ มีเหรียญแล้วก็มีลูกปัดสีทองค่ะ ให้เพื่อนๆเสียบปืนกาวไว้ให้ร้อนด้วยนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ ริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ตัวนี้นะคะเราจะใช้เป็นริบบิ้นตา ที ดับเบิลยู นะคะ เบอร์สองนะคะ เป็นริบบิ้นขอบทองนะคะ ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้เลย เราจะตัดริบบิ้นนะคะมาสี่เส้นค่ะ ตัดความยาวอยู่ที่ สามสิบเซนติเมตรนะคะ แบบนี้นะคะ ตัดปลายแหลมนะคะ ทั้งสองด้านค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะพับนะคะ ด้านที่มีขอบทองนะคะ เราจะเอาไว้ด้านในนะคะ เราจะเอาด้านที่ไม่มีขอบทองนะคะ ไว้ด้านนอกค่ะ พับลักษณะนี้เลยนะคะ พับริบบิ้นลงมา สิบเซนติเมตรนะคะ แบบนี้ รีดรอยพับให้เป็นรอยค่ะ เราจะได้แบบนี้นะคะ ขอบทองนะคะ จะอยู่ด้านในนะคะ เรามาขึ้นฐานกันเลยนะคะ เราจะเอาริบบิ้นด้านที่สั้นไว้ด้านล่างค่ะ เอาริบบิ้นด้านที่ยาวไว้ด้านบนนะคะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามคล้องเส้นที่สองนะคะ แบบนี้ เส้นที่สี่นำริบบิ้นสอดเข้าห่วงที่หนึ่งค่ะ ตรงนี้นะคะ ดึงออกมานะคะ แบบนี้ ล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่สามเข้าไปในห่วงค่ะ เพื่อนๆก็ดึงนะคะ ให้กระชับนะคะ แบบนี้ เพื่อนๆที่จะใส่เหรียญพร้อมเลยนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ เพื่อนๆที่จะใส่เหรียญพร้อมเลยนะคะ ก็สามารถลดขนาดความยาวของริบบิ้นลงได้นะคะ ตัวนี้นะคะเราจะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังนะคะ เราก็จะตัดริบบิ้นนะคะ ยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆพับริบบิ้นเส้นยาวด้านล่างค่ะ ขึ้นมาค่ะ เส้นยาวด้านซ้ายนะคะ พับลงมา เส้นยาวด้านบนพับลงมาค่ะ เส้นยาวด้านขวามือนำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องนะคะ ตรงนี้ แบบนี้ค่ะ เพื่อนๆก็ดึงนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ ดึงให้กระชับรีดมุมตรงนี้นะคะ ให้เป็นรอยนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ แล้วสอดเก็บริบบิ้นนะคะ เส้นสั้นทั้งสี่เส้นค่ะ เส้นสั้นทั้งสี่เส้นเลยนะคะ สอดเหมือนกันทั้งสี่เส้นค่ะ สอดเข้าช่องตรงนี้ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ค่ะ ก็ดึงนะคะ สอดทั้งสี่เส้นนะคะ เราก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะ รีดให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ จะได้แบบนี้ พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาแล้วก็จะเริ่มทำกันเลยนะคะ เราก็จะมาทำกลีบกันเลยนะคะ ตรงนี้แบบง่ายๆเลยนะคะ มือใหม่ฝึกทำก็สามารถทำได้ค่ะ จับลักษณะนี้ค่ะ เราจะทำเส้นด้านซ้ายมือตรงนี้ เพื่อนๆพับริบบิ้นนะคะ ลงมาลักษณะนี้เลย พับมาตรงๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วนำปลายริบบิ้นนะคะ สอดช่องนี้นะคะ สอดตรงนี้ ตรงนี้เลย ดึงมาตรงๆแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้ มาทางขวามือลักษณะนี้ นำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ แบบนี้ เพื่อนๆดึงหลวมไว้นะคะ ยังไม่ต้องดึงแน่นค่ะ ดึงไว้ลักษณะนี้ ถ้าเพื่อนๆใช้ริบบิ้นเนื้ออ่อนทำนะคะ ต้องค่อยๆดึงค่ะ ไม่งั้นกลีบตรงนี้เขาจะหักนะคะ เพื่อนๆต้องค่อยๆดึงนะคะ แบบนี้ เส้นที่สองนะคะ เส้นนี้ พับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือลักษณะนี้ นำปลายริบบิ้นนะคะ สอดถัดจากเส้นที่หนึ่งเลยตรงนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้าไปนะคะ แบบนี้ แบบนี้ค่ะ ค่อยๆดึงค่ะ เส้นที่สามนะคะ เส้นนี้ เพื่อนๆก็พับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือ นำปลายริบบิ้นนะคะ แบบนี้ สอดตรงนี้ค่ะ ถัดจากเส้นที่สองนะคะ ตรงนี้ ปลายริบบิ้นก็โผล่ด้านล่างค่ะ ค่อยๆดึงค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สี่นะคะ แบบนี้ เส้นนี้ พับมาทางขวามือนะคะ แบบนี้ นำปลายริบบิ้นนะคะ สอดเข้าช่องด้านในตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลย สอดเข้าไปนะคะ ตามแนวของริบบิ้นเลยนะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ก็ค่อยๆดึงค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็จัดกลีบเขาให้เท่าๆกันนะคะ แล้วก็จะดึงนะคะ ใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้เบาๆนะคะ ดึงนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ พอเราดึงจัดกลีบเท่ากันแล้วนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้แล้วก็เพื่อนๆนะคะที่ใส่เหรียญไปแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆตัดตกแต่งตามชอบเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ตัดตกแต่งตามชอบนะคะ ถ้าเพื่อนๆใส่เหรียญพร้อมเลยนะคะ ก็ให้ลดขนาดความยาวริบบิ้นนะคะ ตรงนี้ลงนะคะ แบบนี้ตัดตกแต่งตามชอบนะคะ ส่วนเพื่อนๆที่จะใส่เหรียญที่หลังนะคะ ก็ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านมาค่ะ สอดริบบิ้นเส้นยาวนะคะ ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ สอดเข้าไปตามแนวริบบิ้นนะคะ ด้านล่างตรงนี้ค่ะ สอดทั้งสี่เส้นเลย ค่อยๆดึงนะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็นำเหรียญมาวางนะคะ ในขั้นตอนนี้ค่ะ อันนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่จะใส่เหรียญที่หลังนะคะ แล้วเพื่อนๆนะคะ สานลายขัดธรรมดาเลยนะคะ แบบนี้ เพื่อนๆก็ดึงให้กระชับนะคะ แล้วใช้เทปใสนะคะ เราต้องใช้เทปใสติดนะคะ กันริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ เหรียญก็จะไม่หลุดด้วยนะคะ ถ้าเราติดเทปใสนะคะ ลักษณะนี้ เราก็จะได้ลักษณะนี้เลยค่ะ แบบนี้เลย เพื่อนๆก็ตัดตกแต่งตามชอบนะคะ เราก็จะตัดนะคะออกแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆมีกรรไกรซิกแซกก็สามารถใช้กรรไกรซิกแซกตัดได้ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ตัดตกแต่งตามชอบนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่เราก็จะตัดแบบง่ายๆเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะมาติดเกสรด้านในนะคะ เราจะใช้เป็นลูกปัดสีทองนะคะ เพื่อนๆคนไหนไม่มีจะไม่ติดก็ได้นะคะ เราก็ใช้แหนบช่วยจับลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็นำกาวร้อนนะคะมาติดนะคะ ตรงนี้ ยิงกาวร้อนนิดนึงค่ะ แล้วก็ให้นำลูกปัดนะคะ มาวางให้ตรงกลางนะคะ กดให้เขาติดนะคะ แบบนี้ให้กาวเขาติดค่ะ แล้วก็จะได้แบบนี้เลย สามารถทำตัวเปล่านะคะ ไว้ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ